มาดูปลาอีกแล้วท่านผู้ชม ปลาเยอะแล้วเอ้า โอ้วันนี้ปลาขึ้นหรือเนี่ย โอ้วันนี้ได้ปลาเยอะเลยอ่ะ โอ้ท่านผู้ชมปลาเต็มเลย ปลาช่อนด้วยปลานี่ด้วย โอ้ปลานิลตัวใหญ่เลยอ่ะ โอ้ แล้ววันนี้มันกลับได้ปลาเหรอพี่ โอ้ เอาวันนี้ปลาเข้าเลย ปลาขึ้นเยอะเอาหายไปไหน มันตกปลาหายไปละ เห็นแต่แห คล้องเชือกไว้เนี่ย เห็นแต่เชือก โอ้วันนี้ปลาเข้าเยอะ วันนี้มันเข้าเยอะเหรอ
ได้สองที่
โอ้
ซ้ายขวา แล้วก็ไม่มีเลย ได้สองโคม
เนี่ยดูดิ อะไรขึ้น เลย
ทอดไม่ได้นี่ไม่ได้ไม่ทางนี้โคมทางนู้นโคม
โอ
ตอนเช้า
้
ไม่ตอนเช้าแบบจะอะไรได้
อืม
มาทอดก่อนเลยนะมันปลามันยังนอนอยู่นี่
อืม
ทอดริมนี้ผมให้พ่อไปทอด
มุมนั้นน่ะนะ
โคมแรกเลยแล้วมาทอดตรงนี้ไม่มี
เออ
ไปทอดฝั่งนู้นโคมหนึ่ง
เออ
ก็ได้ฝั่งโน้นแล้วก็ไม่ได้อีกเลย
โอ
เนี่ยผมหิวข้าวจะกลับเนี่ยเรียก
้ เออโอเคเลยอ่ะ ได้ปลาเยอะเลยท่านผู้ชม โอ้วันนี้ เออ เนี่ยฮะท่านผู้ชม พอดี ได้ปลาเยอะเลยเรียกมาดูฮะท่านผู้ชมเนี่ย โอ้ปลาช่อนปลา โอ้ไม่ได้ปลา ปลานิลมันตัวใหญ่ขนาดนี้ ตัวน่าจะ2 ตัวโลเลยนะเกือบกิโลมั้ง ปลาช่อนอีกตัวหนึ่ง โอ้ ปลาตัวใหญ่มากเลย วันนี้ไม่ได้เอารถใหญ่มาด้วย เอามอเตอร์ไซค์มา โอ้เนี่ย กำลังยืนชักอยู่ท่านผู้ชม
ไม่ ได้ตอนเช้าตอนนั่นแล้ว ไม่มีแล้ว
เพราะหลายวันแล้วเนี่ยปลามันไม่ได้ปลาไม่เข้า
เมื่อวานเขาทอดงมกันในหินก็ได้เยอะก็ต่อ
เนี่ย
เขายังให้ผมไปสองสามตัวเลย
อ๋อถ้าพวกไอ้งมอ่ะนะ
นี่ก็งมในหินกันน่ะ ทอดคอกหินแล้วดำน้ำงมกัน
โอ้แต่มัน โอ้น้ำมันมุดน้ำจะไม่ไหวโอ้ได้อยู่พี่ข้างล่าง
ยัง ซักเกอร์
เอ้าก็คือเออตัว
เนี่ยฝั่งนี้ไม่ได้ปลาหรอก
อ๋อปลาขาวตัวเดียวแล้วก็ปลา ไอ้นั่น อืม
พักกินข้าวเดี๋ยวบ่ายมาใหม่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้อุตส่าห์เรียก
เนี่ยฝั่งนี้มีซักเกอร์
โอ้ยปลาช็อกเกอร์ตัวใหญ่แล้วได้ปลาใหญ่ อ่า โอ
ได้ช่อนตัวตรงเนี้ยแช่ก็ตายเลย
้ นะ
ไม่รู้ว่าติดด้วย
อ๋อน่ะสิ เห็นนั่นเนี่ย โอ้ขอบคุณมากเลยที่เรียกครับพี่
ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ก็พอดีเลย
ไปแบ่งปันได้ให้ได้ชมท่านผู้ชมจะได้ชมเนี่ย
ก็ เลยเรียกมาดู
นี่ฮะพานปลาใจ
เรียกว่าแหม ไม่บอกมั่ง
ไป นะคนหาปลาพานปลานะใจดีมากเลยได้ปลาก็เรียกมาให้ชม
ไม่อย่างน้อยก็มันพื้นที่อะนะ
ครับ
พื้นที่เดิมๆ หลักฐานมี
อืม ใช่ใช่ อืมโอเคโอเค โอ้ยปลาช็อกเกอร์ปลาช็อกเกอร์
ปล่อยไว้ก่อนตามธรรมชาติ
ได้เต็มเต็มวันนี้ท่านผู้ชมได้หลายโลเลยเนี่ย หลายโลเลยหลายหลายโลเลย ปลาช่อน โอ้ยปลานิลเนี่ยผมก็เพิ่งเจอว่ามัน ตัวมันใหญ่ขนาดนี้เลยไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้ อืม ตัวหนึ่ง หลายกิโลเลยอ่ะ อย่างนี้ เกือบกิโลเลยมั้งตัวหนึ่งหรือว่าสองตัวโลประมาณนั้น
สองตัวโลแล้ว
อืมเนี่ยฮะท่านผู้ชม
ประมาณ ก็เนี่ยสองโคมได้นอกนั้นไม่ได้เลย
เนี่ยโอ้โหวันจะได้ก็ได้อะเต็มเต็มเลยเนาะ
ได้แค่สองทีแรกเนี่ยไอช่อนได้ฝั่งนี้ตัวเดียวเนี่ย
เออ อืม
แต่ฝั่งนี้นี่เลย
บางวันนั่งทั้งวันก็ยังไม่ได้ขนาดนี้
เนี่ยตั้งก็ได้แล้วทีนี้ก็ไม่ได้เลย
อืม
พอเธอ10 เที่ยวไม่ได้ตากแหถึงเรียก ไม่จะถ่ายปลาแล้ว เอาไปบ้านก่อน
กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
เอากระชังไว้นี่โยนเหยียบขนไปขนมา
อืมอ๋อได้กลับมาใหม่
เดี๋ยวว่างใหม่
อืม
เอาใส่กระชังเล็กกลับบ้าน
ครับ
กระชัง
โอ้ผมเพิ่งเคยเห็นในปลานิลตัวใหญ่ขนาดนี้
โอ้ยก่อนเคยได้ใหญ่ๆนี่เยอะกว่านี้ล้วนๆอ่ะ
นะ ยังโตกว่านี้อีก
โอ้โหเคยได้ล้วนๆเลยแล้วก่อนนั่น
นะ
ไอ้ไฟก่อนๆที่วัดเขาเปิดเนี่ย
ไม่เคยเห็นนะตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ตัวโลโลกว่าก็มี
นะโอ้นี่ฮะท่านผู้ชม นี่ยังจะมีโตกว่านี้อีกนะท่านผู้ชม ตัวใหญ่มากเลย
โอ้โหไม่ได้เจ็บมือ
เออเออเออมันมีเงี้ยงต้องใส่ถุงมือ
ทิ่มบางทีเราจับไม่อยู่ตะบัดลงน้ำฉิบ เคยจับได้แล้วก็หลุดไปเรื่อย
อืม อ๋อใช่ใช่
ดิ้นมันเจ็บมันเจ็บ
เอาไป
ปล่อย
ที่ทุ่งดีกว่ามั้ง
อันนี้ <coughs> ตรงนู้นท่านผู้ชมเยอะผ่านไปผ่านมา เกิดเรื่องเดี๋ยวมันมากันบานเลย <coughs> มากันตึม
มาถาม มาถามที่
อืม
โอ
แต่เพราะไอ้เหี้ยแหกปากก็ได้มึงเดี๋ยวพวกก็มากันบาน
้ อืม
เห็นได้อย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวมาบ้าง
ใช่ใช่โอ้ยตัวใหญ่ท่านผู้ชม ตัวใหญ่มาก
นี่ถ้าไม่ได้ถุงมือเอามาอยู่มันสะบัด
อืมใช่สะบัดทีเดียวหลุดปึ๊กเลย โอ้ยตัวนั้นน่าจะโลเลยมั้งตัวเดียวเนี่ย
ไม่ถึง
เนี่ย
เคยได้ใหญ่ไหม
อืม
อันนี้ไม่ถึงโลหรอก <coughs> ครึ่ง6 ขีด 7 ขีดเอง
อืม
ปลามัน เคยได้ใหญ่ๆสิใหญ่กว่านี้อีก
อืม
ที่ประมาณ6 ขีด 7 ขีดเอง
เนี่ยท่านผู้ชม
นี่ก็ใหญ่ครึ่งโลเองเนี่ย
เออ
นะ แต่อย่างนี้ก็3 ตัวโลเนี่ยตัวเนี้ย
ยอดสุดยอด
นะ
ครับ
มันใหญ่ไม่จัด บอกแต่ก่อนมันได้กันใหญ่ๆยิ่งนี่อีก
อืม
เล็กๆนี่ไม่มองเลยอ่ะ ใช้แห6
อืม
เซนอย่างเดียวเลย
ครับอืมนี่ท่านผู้ชม ได้โยนสองทีได้ เต็มเต็มเลย
ไอ้ป๊อกบอกแหมไปทำงานได้อีก
รวม อืม
ก็รอพวกเขาก็เลยไปทอดให้ผมก็นั่งจ้องปลาใหญ่
อืม อืม
เอาแหใหญ่จ้องไอ้โดน แม่งก็ไม่ฮุกสุดท้ายต้องเลย
อืม
ทอดปลาเล็กด้วย
เออเจ็บไปเฮ้ยพวกเนี้ยมันได้อะปลามันมีเยอะอยู่แล้วเดี๋ยวมันโตขึ้นมาใหม่ เนี่ย
น้อยส่วนน้อย
โอ้โหถึง20 โลไหมพี่
ไม่ถึง
โอ้โหได้
10 โล 10 โลยังไม่ได้เลย
เออ เออได้แล้วนะ ประมาณนั้น มันได้น้ำหนัก โอเคโอเคโอ้ยน่านั่นขอบคุณมากเลยวันนี้ยังไม่ได้คลิปเลยโอเคเลยคลิปสวยด้วย อืม
จังหวะมาตอนเช้าไม่กินข้าวเลยกินข้าว
อืม โอเคเนี่ยเก็บเรียบร้อยเดี๋ยวจะกลับเข้าบ้านก่อน กลับเข้าบ้านก่อนแล้วเรา นั่น เอากระชังไปเก็บก่อนโอ้เดิน มีคนอยู่ป่ะแล้วก็ตากแหไว้นะท่านผู้ชม เราเก็บเข้าบ้าน เสบียงวางอยู่นี่ คลิปหนึ่ง โอ้สวยเลย แห แหนี่อันเก่าหรืออันใหม่ที่เคยลงกันเหรอเนี่ย
เนี่ยเคยทอดประจำ
อ๋อ
เก่า
เหมือนกับยังใหม่อยู่เลย
<coughs> นี่นะไม่ได้ดู
เอามาอะไรอุ้ยตัวนี้มัน
ไอโดไก่หวาย
เป็น
มันนี่มันไม่ขึ้นน้ำใสมันเห็นเรา
อ๋อใช่ใช่
ไม่เข้าหาเราอีก
ใช่ใช่ถ้าน้ำใสมันมองเห็นแล้ว
มันเห็นแล้วที่ทอดไปมันก็หนีหมดปลาเล็กยังหนีเลย โอ้ขนาดทอดแต่จานยังไม่ทันเลยมันหนีออกพอไฟแหจะจมมาไปแล้ว
อืม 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 เดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วก็มาใหม่นะท่านผู้ชมนี่ได้ปลาละ10ประมาณ10 กิโลกว่าแล้ว หาคนเดียวเลี้ยงครอบครัว สองครอบครัวใหญ่ด้วย คนขยันไม่อดตายคนขยันต้องเป็นอย่างนี้ ทำมาหากิน
เรา ว่าเรามีงานเราก็ทำไปไม่มีงานก็หาปลาเสร็จธุระงานบ้านเราก็ออกแล้วผม
ครับ อ๋อ
มีอะไรก็รีบทำให้หมดหมด
เพราะช่วงนี้ก็จะงานรถก็จะไม่ค่อยได้
ไม่ได้งานบ้านนะเพราะ
อ่า
แม่บ้านกับลูกชายทำงาน
อ๋อ
เรามีตำแหน่งพ่อบ้าน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ต้องดูแลทำอะไรในบ้านซักผ้ารีดผ้าให้เขาด้วย ทุกอย่าง เอาไว้ให้ก่อน เอาปลาไปทอดกินไหมล่ะ
ไม่เอาไม่เอาขอบคุณมากเอาไว้
เดี๋ยวให้ฟัง
ขอบคุณมาก
ฝากของเขาไว้เนี่ย
อืมครับโอเค
เดี๋ยวก็ฝากไว้เนี่ยมาไปหรอก เดี๋ยวก็มา
โอเค ขอบคุณมากนะพี่
ครับผม
ขอบคุณครับ